ตำรวจแจ้งมาเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยชวนเจ้าเล่นป็อกเด้ง แล้วกลายเป็นว่ามันเอาคำนี้แหละที่ทำให้ผมต้องมาผิด112มันก็ทำร้ายเราได้แค่นี้แหละคือฝั่งรัฐเนี่ยคุณก็ทำกับเราได้แค่นี้แหละในฐานะที่เราออกมาต่อสู้นะครับผม เป็นผู้ต้องหาล่าสุดเลยที่ไปรายงานตัวเมื่อวันที่4มกราคมที่ผ่านมานะครับคดี112นะครับหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะครับจากการที่ไปพูดปลุกระดมมวลชนนะครับอยู่ที่หน้า SCB นะครับสำนักงานใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์พอผมไปรับทราบข้อกล่าวหาเนาะที่สน.พหลโยธินนะเมื่อวันที่4ผมก็เข้าไปดูนะครับผมเขาก็อ่านว่าผมไปพูดส่อเสียดเรื่องพยายามปลุกคนล้มสถาบันนะครับด้วยการชวนคนเล่นป็อกเด้งความพยายามที่ทำให้ผมเนี่ยผิด112นะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นจากตรงนี้เนี่ยมันเป็นการยัดเยียดข้อกล่าวหาที่ตลกแล้วก็ทุเรศมากนะครับผมไร้สาระนะครับสาระของการพูดในวันนั้นเนี่ยที่หน้า SCB เนี่ยเราจำได้เลยว่าเราแค่พูดคั่นเวลาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็พยายามปลุกให้อารมณ์คนในตอนนั้นเนี่ยมันเดือดไอ้คำพูดที่ผมพูดว่าชวนคนเล่นป็อกเด้งเพราะว่ามันจะเป็นวิธีการที่เราสามารถล้มเจ้าได้ถ้าเราได้ป๊อกเก้า ถ้าแจ้งก็แจ้งไปเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราก็คิดว่า มันก็ทำร้ายเราได้แค่นี้แหละคือฝั่งรัฐน่ะคุณก็ทำกับเราได้แค่นี้แหละในฐานะที่เราออกมาต่อสู้นะครับผมอัดคดีแจกคดีไปแล้วคิดแต่ว่าอัดคดีแรงๆให้เนี่ยประชาชนจะกลัวอัดคดีหนักๆให้คิดว่าแกนนำจะกลัวคิดว่าคนที่ออกมาเคลื่อนไหวกลัวผมเกรงว่ามันจะเป็นผลสะท้อนกลับมากกว่าทำให้คนที่ยิ่งสู้เนี่ย ยิ่งถูกกดทับด้วยคดีด้วยแรงกดดันแบบนี้เนี่ยเขาจะยิ่งหาวิธีการที่จะ reverse กลับ ด้วยการสวนกลับสู้กลับ จะด้วยวิธีการไหนจะด้วยอะไรเดี๋ยวต้องรอติดตามดูว่าจะเป็นยังไงภายในปี64นี้แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยผลสะท้อนสะเทือนกลับมันไม่ใช่แค่ตัวแกนนำนะที่จะสะเทือนกลับไปถึงรัฐแต่หมายถึงประชาชนทั่วไปที่เขารับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับผมสภาพความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายที่คุณใช้เนี่ยมันเริ่มแกว่งคุณใช้แบบหวานอย่างเงี้ยนึกอยากจะจับใครก็จับนึกอยากจะให้ใครก็ให้ด้วยลักษณะอย่างเงี้ยมันไม่มีมาตรฐานอะไรหลงเหลืออยู่แล้วครับตัว112นะครับผมแค่ใส่ชุด crop top ก็ผิดเอานั่นแสดงว่า ชุด crop top นี่คือมันเป็นการล้อเลียนเสียดสีตัวสถาบันเหรออะไรอย่างเงี้ยคนก็จะเริ่มตั้งคำถามละหลายๆอย่างนะครับผมและที่สิ่งที่ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับเอาไปเอามาชักธงนะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาชักธงยกเลิก112ที่อยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยก็จะผิด112ด้วยเอ้าสรุปบ้านเมืองนี้คือจะไม่ให้โอกาสคนในการที่จะพูดหรือว่าแสดงออกที่จะพยายามอธิบายหรือสื่อสารเกี่ยวข้องไปถึงสถาบันกษัตริย์ได้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วกัน <laughs> ไม่มีประโยชน์นะครับใช้ไปก็เท่านั้นแหละนะครับผมถ้าคิดว่าใช้แล้วผมกลัวผมก็ไม่กลัวถ้าคิดว่าใช้แล้วผมจะรู้สึก ถอยห่างหรือว่ารู้สึกว่าเอ้ย แม่งไอเด็กคนนี้แม่งถ้าโดน112แม่งต้องถอดใจแน่ไม่ถอดนะครับผมคุณคิดว่าผม จะทำอะไรในสิ่งที่คุณคิด ผมจะไม่ทำอย่างนั้นผมจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับผมก็คิดว่าแม่งเป็นแค่กฎหมายที่สร้างขึ้นมาเพื่อกดหัวคน